อารมณ์ตลาดพุ่งแรงแต่ราคาดูนิ่ง Bitcoin จะมั่นคงจริงหรือไม่ ETF อัดเงินเพิ่ม ห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ Ethereum จะมีแรงพอที่จะพุ่งทะลุจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ได้หรือไม่ Big Name จาก Wall Street ทุบโต๊ะประกาศ Bitcoin ไปต่อที่ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ แต่ก่อนหน้านั้นขอให้ Layer ทู โชว์ดูดเงินขั้นเทพกันก่อน สถาบันการเงินกักตุนเหรียญกันแบบไม่ลืมหูลืมตา ยอดสะสมเหรียญของบริษัทต่างๆ ทะลุ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ รายย่อยบอกพี่ๆช่วยเหลือผมไว้บ้าง Coinbase ทุ่มเงินอุ้มลูกชายหัวแก้วหัวแหวน USDC จะไล่ทัน USDT ได้หรือไม่ ขนาดกองทุนยังเป็นปริศนา แต่รอบนี้ Coinbase จะช่วยให้ USDC แย่งพื้นที่ DeFi คืนมาได้หรือเปล่า แรงหนุนจาก ETF บวกกับเจ้าพ่อปั่นราคา อาจทำให้ SOL เหลือแค่ก้าวเดียวก็จะถึง สามร้อย ดอลลาร์ จี เอส อาร์ และ Maelstrom ลงสนามพร้อมกัน Upexi กลายเป็นอ่างเก็บน้ำของ Solana หรือไม่ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี คริปโตรายวัน กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรามาดูข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันครับ วันนี้ดัชนี Fear and Greed ของ ซี เอ็ม ซี ได้กระโดดขึ้นอีกครั้งครับที่ หกสิบสาม ซึ่งเพิ่มจากเมื่อวานมา สาม จุด และเมื่อสัปดาห์ก่อนยังอยู่แค่ ห้าสิบสอง เท่านั้นครับ โดยความรู้สึกของตลาดฟื้นตัวเร็วกว่าตอนที่ได้พบรักแรกเสียอีกครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ห่างกับจุดสูงสุดของเดือนเพียงแค่แต้มเดียวที่ หกสิบแปด ครับ โดยถึงแม้ว่าจะยังอีกไกลนะครับจากจุดสูงสุดที่ แปดสิบแปด เมื่อพฤศจิกายนปีก่อน แต่กลิ่นความโลภก็เริ่มโชยมาแล้วครับ โดยเที่ยงครึ่งของวันนี้ Bitcoin ครับได้แกว่งตัวอยู่ที่แถวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ดอลลาร์ ทรงราคาดูนิ่งครับ แต่เหมือนเหยียบคันเร่งอยู่ตลอดเวลา และถ้าเรามาดูกันที่ความผันผวนกันบ้าง ข้อมูลจาก New Hedge ครับได้ชี้ครับว่าความผันผวนย้อนหลัง สามสิบ วันและ หกสิบ วัน อยู่ที่เพียง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Bitbo ให้ตัวเลข หกสิบ วันอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็แปลว่าอารมณ์ของตลาดกำลังพุ่งครับ แต่ความผันผวนยังคงทำตัวนิ่งอยู่ เหมือนเซียนเก่าที่ดูเงียบขรึมแต่ในใจเดือดพล่านครับ โดยถ้าเราย้อนกลับไปในกลางเดือนมิถุนายน โดยถ้าเราย้อนกลับไปกลางเดือนมีนาคม ในตอนนั้นครับค่าความกลัวยังอยู่แค่ สิบห้า ตลาดทั้งตลาดหนาวสั่น แต่ในตอนนี้ครับด้วยแรงซื้อจากสถาบันและเงินทุนไหลกลับครับ Bitcoin กับ Ethereum ก็ได้วิ่งโหดแบบเปิดโหมดโกงเลยครับ อารมณ์และราคาต่างก็เติมไฟให้กันและกัน แต่ก็ต้องจำไว้ครับว่าประวัติศาสตร์สอนเราอยู่เสมอครับว่าถ้าความโลภเกิน เจ็ดสิบ เงินร้อนระยะสั้นก็มักจะชักแห แต่ถ้าแตะ แปดสิบ ก็อาจจะโดนเบรกหัวทิ่มทันที ซึ่งสิ่งที่เรากลัวไม่ใช่ความโลภที่ค่อยๆเพิ่มครับ แต่กลัวที่จะพุ่งชนเพดานต่างหาก เมื่อวานนี้ครับ Ethereum ได้พุ่งทำมูลค่าตลาดถึง ห้าแส นห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงที่สุดนับตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โดยราคาได้ขึ้นไปแตะ สี่พันหกร้อยยี่สิบห้าจุดสองแปด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นวันเดียวถึง เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าซื้อขายก็ทะลุ ห้าหมื่นหกพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ ทั้งเงินทุนกับอารมณ์ตลาดก็ได้พุ่งพร้อมกันครับ ซึ่งกองทุน Ethereum Spot ETF ในสหรัฐ ดูดเงินเข้าไปกว่า ห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ โดย BlackRock รายเดียวครับก็ได้ซัดไปกว่า สามร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์ ส่วน Fidelity ก็ไม่ได้ยอมแพ้ครับ ดูดไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ แรงซื้อจากสถาบันต่อเนื่องยาวนานถึง หนึ่ง สัปดาห์แบบไม่หยุดเลยครับ ซึ่งบนเชนยังได้พบกับ Wallet ที่มีความเชื่อมโยงกับ Ethereum Foundation ได้เทขายกว่า สี่พันเก้าสิบห้า อี ที เอช ที่ราคา สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ และได้แลกเป็น ได Stablecoin ราว สิบแปดจุดเจ็ดห้า ล้านดอลลาร์ โดยที่เหรียญพวกนี้ครับถือมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และในตอนนั้นมีมูลค่าเพียงแค่ สี่จุดเจ็ดห้า ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งในตอนนี้ Fear and Greed ได้ขึ้นมาถึง หกสิบสาม เงินทุนกับราคาผลักกันขึ้น โดยเป้าต่อไปครับอาจจะจ้องที่จุดสูงสุดที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ แต่ก็อย่าลืมครับว่าเมื่อเงินหนาและอารมณ์แรง ก็อาจจะมีจังหวะเบรกแรงได้ตลอดเวลาครับ จากข้อมูลได้ระบุครับว่าปัจจุบันบริษัทกองทุนสำรอง Ethereum อยู่ที่ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของ supply ทั้งหมด ในขณะที่ Ethereum Spot ETF ครับรวมกันถืออีก ห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้วเกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า อี ที เอช ทุกๆ หนึ่งร้อย เหรียญจะมี แปด เหรียญที่อยู่ในมือของพวกเขาครับ โดยแม้ว่าช่วงนี้ Ethereum จะอยู่ในโหมดโกงด้วยแรงหนุนจาก ETF และอารมณ์ตลาดแบบสุดขีด แต่ก็ยังไม่ควรดีใจจนเกินไปครับ เพราะแผนที่ liquidation เริ่มติดไฟแดง โดยในบริเวณ สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ครับ มีช็อตค้างอยู่กว่า ห้าร้อยสิบสี่ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าทะลุไปได้ครับ ก็อาจจะเจอความผันผวนแรง ส่วนใต้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ยิ่งน่ากลัวกว่าครับ เพราะมี long ค้างรอชำระถึง หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าหลุดจากตรงนี้ คลื่น stop loss ก็อาจจะเร่งการร่วงให้แรงขึ้นไปอีกครับ โดยในตอนนี้ฝั่ง long กองพะเนินเลยครับ ซึ่งถ้าใช้ leverage สูง การขึ้นก็อาจจะเจอกับแรงแกว่งที่แรงมากครับ และถ้าจะลุยแตะ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ หรือแม้แต่ ห้าพัน ดอลลาร์ ก็ต้องล้าง leverage บางส่วน และทำให้แน่ใจครับว่าแนวรับที่ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ มันแข็งพอ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด ในช่วงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ บี ที วี และรับเคล็ดลับความมั่งคั่ง ได้ตั้งแต่ทุกๆวันจันทร์ จนถึงวันศุกร์เลยครับ Bitcoin ที่อั้นมาตลอดหลายเดือนในที่สุดก็ทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ดอลลาร์ครับ ได้สร้างสถิติใหม่ โดยถึงแม้ว่าจะถอยลงเล็กน้อยหลังจากนั้นนะครับ แต่การพุ่งในครั้งนี้ก็ได้จุดไฟให้ตลาดลุกโชนเลยครับ เพราะเงินได้ไหลเข้ามาแบบไม่หยุด ตำแหน่ง leverage สูงๆ ก็โดนปั่นป่วนกันไปหมด และสิ่งที่ทำให้ช็อกยิ่งไปกว่านั้นครับ คือ Galaxy Digital ได้โอน Bitcoin มูลค่ากว่า สามจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ เข้า Exchange ในวันเดียว ซึ่งก็ทำเอานักเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ เทขายในทันทีครับ ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บี ที ซี ส่วนใหญ่ก็ขาดทุนหนีตายครับ และผลลัพธ์ก็คือแรงขายนี้ได้ไปกระตุ้นเอฟเฟกต์โดมิโนในตลาดอนุพันธ์ครับ ทำให้การล้างพอร์ต ออปชันและสัญญา Perpetual พุ่งทะลุ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งถึงแม้ว่าระดับราคาจะสูงจะมีแรงกดดันนะครับ แต่มันก็เหมือนกับเป็นการชาร์จไฟรอบต่อไปที่จะพุ่งขึ้นอีกครับ
I think the two hundred to two hundred fifty thousand for Bitcoin still makes sense because that would still only value it at twenty-five percent of the size of the gold market.
Okay.
So I think digital gold means Bitcoin should be worth over a million per Bitcoin, and it could happen in the next few years.
แม้เผชิญความผันผวนของตลาด ทอมลี ผู้ร่วมก่อตั้ง Fundstrat ยังคงมองบวก Bitcoin คาดว่าด้วยแรงหนุนจากการถือครองของสถาบันที่เพิ่มขึ้น การ halving ที่ทำให้ซัพพลายตึงตัว และการไหลเข้าของ ETF อย่างต่อเนื่อง ราคา Bitcoin มีโอกาสแตะ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกันนี้ โปรเจกต์ Layer ทู อย่าง Hyper ได้ระดมทุนล่วงหน้าไปแล้ว แปดจุดสาม ล้านดอลลาร์ โดยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นอีก สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์
เบื้องหลังการพุ่งขึ้นของ Bitcoin ไม่ใช่แค่ภาพราคาสวยๆนะครับ แต่มันคือการที่ตลาด Leverage กำลังเร่งเครื่อง สถาบันกำลังซื้อมากขึ้น และตลาดอนุพันธ์ก็ยังต่อเนื่องจากแรงกระเพื่อม คล้ายกับการนั่งรถไฟเหาะครับ ซึ่งการที่ทอมลีออกมาพูดถึงเป้าหมาย สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ มันก็เหมือนกับการฉีดวิตามินให้กระทิงตัวใหญ่กลับมากระโดดโลดเต้นได้อีกครั้งครับ โดยที่กระแสหลักนี้ครับยังได้พาโปรเจกต์อย่าง Bitcoin Hyper ซึ่งมีทั้งทีมเทคนิคที่แข็งแรงและใช้งานได้จริง กลายเป็นของร้อนในสายตานักลงทุนครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่อยากให้ Wallet โตในรอบนี้ ผมแนะนำให้จับตาดูทิศทางของ Bitcoin ในระยะยาวครับ และคัดเหรียญนวัตกรรมที่มีโอกาสเติบโตสูง เพราะมันอาจจะเป็นสูตรเก็บแต้มที่เร็วที่สุดในรอบนี้ครับ กระแสบริษัทกวาดซื้อ Bitcoin แรงขึ้นทุกวันครับ โดย Strategy ได้กลายเป็นราชาแห่งคลังในวงการคริปโต ที่กอด Bitcoin เอาไว้กว่า หกแสน เหรียญครับ ซึ่งคิดเป็นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั้งหมด โดยมีต้นทุนเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ และในตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากำไรล้นทะลักเลยครับ แต่ก็ยังเดินหน้าซื้อเพิ่มไม่หยุดนะครับ โดยที่ล่าสุด GameStop ก็ได้ลงสนามด้วย ซื้อทันที สี่พันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญเก็บเข้าทุนสำรอง ในขณะที่บริษัทจากหลากหลายวงการครับ ทั้งยาไปจนถึงโฆษณา ต่างแห่ตามกระแสครับ บางรายก็เพื่อป้องกันเงินเฟ้อ บางรายเพื่อปั่นหุ้นไล่กองทุนที่ชอบ short sell ซึ่งกระแสนี้ครับยังได้ดึง Meta Planet และ Smarter Web ให้จัดหนักลงทุนในรอบใหญ่อีกด้วยครับ
Metaplanet ทุ่ม หกสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ซื้อ Bitcoin ห้าร้อยสิบแปด เหรียญ ทำให้ยอดถือครองรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสาม เหรียญ มูลค่าราว สองจุดหนึ่งห้า พันล้านดอลลาร์ ต้นทุนเฉลี่ย หนึ่งแสนหนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อเหรียญ ส่วน Smarter Web Company ลงทุน สามสิบห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ ซื้อเพิ่ม สองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ รวมถือครอง สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ต้นทุนรวม สองร้อยหกสิบสี่จุดแปด ล้านดอลลาร์ มูลค่าปัจจุบันราว สองร้อยแปดสิบสี่จุดแปด ล้านดอลลาร์ กำไรลอยตัวราว ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แค่เดือนกรกฎาคมก็กวาดไปแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ส่งผลให้ติดอันดับผู้ถือครอง Bitcoin ในบริษัทยักษ์จากที่ สามสิบหก ขึ้นมาเป็นอันดับที่ ยี่สิบสาม และตั้งเป้าทะลุท็อป ยี่สิบ ในไม่กี่สัปดาห์
Well, it's uh, obviously very humbling that people are looking to emulate us um, in the same way that you know Michael Saylor and Strategy have been very inspiring to, to our own journey. You just need time to pass. People need to see more examples of Bitcoin Treasury strategy working out, and obviously seeing Strategy's performance, seeing our performance.
ต้องยอมรับเลยครับว่ารอบนี้บริษัทต่างๆเล่นใหญ่กันจริงๆครับ โดยมูลค่ารวมของคลังคริปโตได้ทะลุ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งคิดเป็นเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ Bitcoin ที่หมุนเวียนในตลาด และกำลังจะไต่สถานะเข้าไปอยู่ในพอร์ตการลงทุนระดับโลก ซึ่งก็มีแนวโน้มครับที่จะจุดกระแสให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ตามเข้ามาอีกจนตลาดปั่นป่วน แต่ในอีกด้านหนึ่งครับก็มีเสียงเตือน เช่นวิลลี่วู นักวิเคราะห์คริปโตครับชี้ว่าสหรัฐครับอาจจะเล่นบทเหมือนกับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ประธานาธิบดีนิกสันประกาศเลิกผูกทองคำกับดอลลาร์ โดยการยึด Bitcoin ของบริษัทมารวมไว้ในมือรัฐบาล และก็อาจจะรวมศูนย์การควบคุมเอาไว้เองครับ USDC เป็นผลงานการจับมือกันของ Coinbase และ Circle และพี่ใหญ่ในตลาด Stablecoin ก็ยังคงเป็น USDT ครับ ที่มีมูลค่าตลาดกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งได้ทิ้งห่าง USDC ไปไกลพอสมควรครับ แต่ความทะเยอทะยานของ USDC ก็เรียกได้ว่าไม่น้อยเลยนะครับ โดยเขาได้อาศัยจุดแข็งด้านความถูกกฎหมายและความโปร่งใสไล่บีขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับ จนดูเหมือนกับว่าพร้อมจะแซงพี่ใหญ่ได้ทุกเมื่อ และที่ USDC สามารถแจ้งเกิดได้ก็ต้องยกความดีความชอบครับให้กับกองทุน Stablecoin Guidance Fund ของ Coinbase ในปี สองพันสิบเก้า ที่อัดเงินครับให้กับ Compound และ ดี วาย ดี เอ็กซ์ เจ้าละ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้ USDC ครับที่เพิ่งเปิดตัวได้แค่ปีเดียวกลายเป็นดาวเด่นในวงการ DeFi และในตอนนี้ Coinbase ก็ได้ออกมาหนุน USDC อีกครั้งครับ ซึ่งดูแล้วสงครามชิงบัลลังก์พี่ใหญ่ในครั้งนี้คงยังอีกยาวไกลครับ
I think now that we have clear legislation, we're gonna see the Fortune five hundred really start to adopt stablecoins. We've started to see this a little bit already, even with the news that this was, you know, going to pass in the near future. Uh, Coinbase just launched the, an integration with Shopify, for instance, and we've seen announcements from, you know, Walmart and Amazon, and almost every Fortune five hundred company is now coming in and starting to look at stablecoin payments.
เมื่อไม่นานมานี้ Coinbase ประกาศรีสตาร์ทกองทุน Stablecoin Guidance Fund ที่เปิดตัวครั้งแรกในเดือนกันยายน สองพันสิบเก้า โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มสภาพคล่องของ USDC ในโปรโตคอล DeFi ที่ได้รับความนิยมที่กำลังเกิดใหม่ แพลตฟอร์มกลุ่มแรกที่ได้รับการสนับสนุน ได้แก่แพลตฟอร์มปล่อยกู้ Ethereum อย่าง Aave Morpho รวมถึง Kamino และ Jupiter ในระบบนิเวศ Solana กองทุนนี้ดำเนินการดำเนินการดำเนินการ ในระบบนิเวศของ Solana กองทุนนี้ดำเนินการโดยมีฝ่ายบริหารสินทรัพย์ของ Coinbase มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้ใช้สามารถรับอัตราดอกเบี้ยคงที่จากโปรโตคอล DeFi หลากหลายประเภท และขนาดกองทุนยังไม่ได้รับการเปิดเผย
การที่ Coinbase รีสตาร์ทกองทุนครั้งนี้พูดตรงๆเลยก็คือการพาลูกชายคนโปรดอย่าง USDC ลงเงินถมตลาดชิงพื้นที่ครับ โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ นั่นก็คือการลดช่องว่างกับ USDT โดยในปัจจุบันครับมูลค่ารวมที่ถูกล็อกไว้ในวงการ DeFi อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งแพลตฟอร์มที่ Coinbase เลือกครับอย่าง Aave และ Jupiter ก็ล้วนเป็นตัวท็อปของแต่ละบล็อกเชนครับ ซึ่งการปูพรมแบบครอบคลุมข้ามเชนแบบนี้ชัดเจนครับว่าเป็นการช่วยให้ USDC ปักหลักในหลายๆสถานการณ์มากขึ้น ซึ่งสำหรับวงการ DeFi แล้วเมื่อแพลตฟอร์มใหญ่ๆเหล่านี้ได้เงินสนับสนุน ระบบนิเวศก็ย่อมคึกคักขึ้นครับ พร้อมกับเกิดโมเดลใหม่ๆ และรูปแบบการใช้งานที่แปลกใหม่ได้ง่ายขึ้น โดยต่อไปก็คงต้องมาลุ้นกันครับว่า USDC จะอาศัยแรงหนุนครั้งนี้ ขยายอาณาจักรให้กว้างได้อีกแค่ไหน Upexi บริษัทสำรองสินทรัพย์ของ Solana เพิ่งทำเรื่องใหญ่ครับโดยได้ตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาพร้อมกับดึง Arthur Hayes ผู้ก่อตั้ง BitMEX มานั่งเป็นกรรมการคนแรก ซึ่งเขาก็มีภารกิจที่ชัดเจนนะครับ คือการช่วยวางกลยุทธ์ เพิ่มการรับรู้ของแบรนด์ และหานักลงทุนเพิ่มสำหรับการสำรอง SOL แต่จริงๆแล้วครับ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้น สำนักงานครอบครัวของ Hayes ครับ ที่ชื่อ Maelstrom ก็ได้ลงทุนใน Upexi ไปแล้วครับ ซึ่ง Maelstrom เป็นสถาบันที่เน้นลงทุนในคริปโตและสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะและเมื่อพูดถึง Solana แล้วครับ Arthur Hayes เรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับตัวยงเลยครับ ที่เคยออกมาหนุนราคาอยู่หลายครั้ง และในเดือนมีนาคมปีนี้ก็ได้ประกาศเป้าหมายราคาสูงไว้ถึง สามร้อย ดอลลาร์เลยครับ
Upexi ถือครอง SOL จำนวน สองล้านห้าร้อยสิบแปด เหรียญ คิดเป็นมูลค่า สามร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ โดยมีค่า เอ็ม เอ็น เอ วี อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่า บริษัทได้ประกาศเมื่อปลายเดือนเมษายนว่าจะปรับโครงสร้างธุรกิจเป็นบริษัทสำรองสินทรัพย์ Solana โดยมีผู้ทำการตลาดคริปโต จี อาร์ เอส เป็นผู้นำการลงทุน และมีนักลงทุนชื่อดังในวงการคริปโตอย่าง Delphi Venture Maelstrom และรายอื่นๆเข้าร่วม โดยซื้อ SOL แบบล็อกส่วนลดในราคาเฉลี่ยที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อเหรียญ หลังจากมีการประกาศข่าวนี้ ราคาหุ้น ยู พี เอ็กซ์ ไอ เมื่อวานเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เมื่อมีราชาแห่งการปั่นคำสั่งอย่าง Arthur Hayes นำทีม Upexi ก็ยากที่จะไม่เป็นจุดสนใจครับ ส่วนอีกฝั่งอย่าง ดี เอฟ ดี วี ซึ่งโฟกัสที่ Solana ก็เพิ่งได้โชว์ผลประกอบการในไตรมาสที่สองครับ โดยได้ทำกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ดอลลาร์ และมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าฐานะทางการเงินเรียกได้ว่ามั่นคงเลยทีเดียวครับ และณวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พวกเขาก็ได้ถือครอง SOL กว่า หนึ่งจุดสาม ล้านเหรียญ รวมมูลค่าแล้วเกือบ สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ โดยเพียงแค่ธุรกิจ Staking อย่างเดียวครับ ก็สร้างรายได้ SOL ประมาณวันละ หกหมื่นสามพัน ดอลลาร์ บวกกับแรงหนุนจากกระแส Solana ETF อีก ทำให้เป้าหมายที่ราคา สามร้อย ดอลลาร์ของ SOL อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินเอื้อมแล้วครับ
มหาเศรษฐีโลกไม่ตกใจเรื่องหนี้ เมื่อกระทรวงการคลังสหรัฐประกาศว่าหนี้พันธบัตรของประเทศทะลุ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ คิดเป็นหนี้ต่อคนราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตวิจารณ์อย่างแสบว่า นี่มันไม่ใช่หนี้รัฐบาลแล้ว นี่คือโครงการระดมทุนจักรวาลเพื่อเลี้ยงอเมริกาต่างหาก ศิลปินสาย All In ขึ้นแท่นทำเงินสูงสุด ทีม Pump dot Fun เทขาย SOL จำนวน แปดหมื่นหกพัน เหรียญ ทำกำไรถึง สิบหกจุดสองแปด ล้าน USDC นักลงทุนรายย่อยถึงกับตำหนิว่า นี่มันแผนการอะไรของพวกเขา แต่ขณะเดียวกันก็แอบจดบันทึกที่อยู่กระเป๋าเพื่อเตรียมตามซื้อในรอบถัดไป Bitcoin ของเศรษฐีสาวย่านกังนัมถูกยึดแล้ว สำนักงานสรรพากรโซลจับมือกับ ห้า แพลตฟอร์มเทรดใหญ่ ไล่เก็บภาษีแบบถล่มบ้าน ไม่เว้นแม้แต่กระเป๋าเงิน Bitcoin ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตวิจารณ์ว่า แท้จริงแล้วบล็อกเชนไม่ระบุชื่อเป็นเรื่องหลอกตา ส่วนความยากจนของฉันต่างหากที่เป็นเรื่องจริง สภาพคล่องกลายเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ใช้กลยุทธ์ สาม ขั้น เพิ่มสภาพคล่อง ปั่นราคา ถอนเงิน ขโมย Bitcoin ไปถึง ห้าสิบแปด เหรียญอย่างง่ายดาย ทำให้ทีมโปรเจกต์ถึงกับเครียดหนัก ส่วนผู้ถือครองรายย่อยก็เย้ยว่า บทนี้เราคุ้นเคยดี รอบหน้าคงถึงตาฉันวิ่งหนีบ้างแล้วมั้ง ค่าเงินของรูเบิลอ่อนค่ารวดเร็วเกินไปหรือ ลองใช้ Bitcoin ไปซื้อของสิ เบลารุสตัดสินใจเด็ดขาดประกาศให้คริปโตถูกกฎหมาย ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตแซวว่า เสนอให้ประธานาธิบดีรับเงินเดือนเป็น Bitcoin รับรองเงินเฟ้อไม่กระทบแน่นอน
เอาละครับ และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมทุกข่าวสารครับที่มีคุณค่าทั้งในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด ซึ่งมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึก รวมไปถึงรายการ Investor Code ครับ พอดแคสต์ที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวและกลยุทธ์ของนักลงทุน รวมไปถึงธุรกิจที่เปลี่ยนโลก และทุกคนอยากจะให้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของใคร คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และถ้าหากทุกคนคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามครับ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ บี ที วี และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ เรามาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ